ครับต่อจากคลิปที่แล้วครับนี่ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผม เป็นพิมพ์ที่สองครับอกวีครับ พระองค์นี้ก็ไม่ค่อยผ่านการใช้ครับ จะแขวนมั่งเป็น เป็นบางคราวครับ พระองค์นี้ ถ้าอยู่ในหนังสือตำราท่านจะเรียกว่า เนื้อเกสรดอกไม้ครับ มองนี้ว่าจะเป็นพระใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยขยาย ให้ดู
คุยอยู่ จะร้อง จะร้องเพลงให้ฟังทุกวัน
ครับดูพิมพ์ซูมนะครับผมครับ ถ้าเราหงายพระขึ้นมาก็คร่าวนะครับจะดูครับ ดูฐานสิงห์กันครับ ดูด้านหลังครับผม นี่เขาเรียกว่าหลังกระดานครับ เป็นรอยเลยครับนี่ครับ มาเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ครับทีนี้ นี่ครับ
สวยเนาะ
หมดซุ้มนะครับ
ผนังอะสวย
สองสองนะครับผม
ผนังสวย
อืม
ของเราอะไม่สวยอยู่ที่ใจ
จานแล้วจานแล้วนี่ครับ
ที่ใจ มัน อยู่ข้างหลัง
ประมาณนี้นะครับ
อะไร
ดีไม่ได้เอากระดาษด้วย ก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องชี้ตำหนิเลยครับผมเพราะว่าอืม พอพอจะเห็นกันคร่าวๆอยู่นะครับพกโค้งพกโค้งพกฐานอะไรครับผม พกองค์พกซุ้มนะครับครับผม ไม่ให้เสียเวลาครับเราก็มาดูมวลสารกันนะครับ ครับผมวิธีการทำก็ ครับ วิธีการทำครับ ผมสังเกตครับฐานสิงห์ครับผมจะเป็นม้ากันกล้วยครับ เป็นขยัก หลุมลึกมากครับตรงนี้ ดูพระเกศนะครับ
แล้วมึงทำอย่างนี้ทำอะไร
นี่ถ้าตัดชิดซุ้มนะครับ เอ่อเนี่ย ก็เราก็ไม่เห็นนะเพราะเอากระดาษทาบนี่ก็รู้แล้วเนี่ยปกติพระสมเด็จวัดระฆังมันจะชิดอย่างนี้ครับประมาณนี้ นี่นี่จะหายไปใช่ไหมครับอืม ผมตกขอบเพราะว่าเออเนี่ย มานี่แหละ อันนี้เราเห็นไง นี่ครับแม่พิมพ์เขาอยู่ตรงนี้เอง เขาเลยตัดตรงนี้ก็ต้องเห็นเส้นแบ่งพิมพ์อ่ะครับผม ดูไม่ยากครับ แต่บางคนที่ ดูไม่เป็น เอาพระแท้ <laughs> พระแท้เขาบอกว่าซุ้มตกตกขอบทุกองค์อ่ะเอออันนี้แหละเขาว่าโอ้ใจออกแล้ว แต่ผมไม่เคยใจออกครับ เป็นไปไม่ได้ครับว่าจะทุกองค์
รักของสูงสักที
ถ้าหมอกิจไม่มาเปิดหูเปิดตาให้ ประชาชนได้รู้คงตาบอดกัน นะครับผม เอาจริงครับ
ซื้อลองจองไม่ได้ก็ตาย
ไม่รู้ใครเอาพระ แท้ไป ไว้ไปทิ้ง กับใครบ้างไม่รู้ครับ <laughs> ผมพูดตรงครับ เราเล่นพระก็หวังว่าจะจะได้พระแท้ พุทธคุณด้วยขายได้ด้วยบางครั้งเราไม่มีตังค์เราก็ต้องเออเอาพระเอาองค์ท่านอะ เอาไป
ไม่เนี่ย
ใช้เป็นประโยชน์ได้บ้างครับใช่ไหมครับ แต่บางคนเขารวยแล้วเขาเก็บสะสมไงครับเพราะยังไงพระก็เป็นราคาอยู่ดีครับถ้าเป็นพระแท้นะครับ เขาซื้อสองร้อยสองร้อยล้านอ่ะต่อไปอนาคตอ่ะไม่รู้ราคาจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับถ้าเป็นพระแท้ครับผม เพราะว่าพิมพ์พระสมเด็จปลอมไม่ได้ครับ นี่ครับเป็นหลุมเป็นบ่อนี่อันนี้พิมพ์ที่สองครับ
ผมน่ะสวย
ครับขนาดฐานสิงห์ผม ยังไม่เห็นใครปลอมได้ครับพระท่านจะเอียงแล้วฐานท่านจะ ท่านจะมีเอาร้านของท่านอ่ะพูดไงครับปลอมไม่ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ไม่รู้นะ เอากระดาษมาทาบนี้ก็รู้ครับนี่พระสมเด็จนะครับนี่ ครับ เนี่ย มันสังเกตตรงนี้ ทุกองค์นะครับที่ผมมีครับต้องเป็นอย่างนี้ทุกองค์ครับ
เนี่ย จับจีบ
มามาดูเนื้อครับ ว่าเนื้อที่เกสรดอกไม้เขาจะมีอะไรซ่อนไว้ อยู่ข้างในมั้ง ถ้าใครดูพิมพ์ไม่เป็นก็ เอ่อถ้าเข้าใจว่าเออดูไม่ใช่พระเก่าครับเพราะว่าพระใหม่เพราะองค์ท่านจะออกเป็นโทนขาวครับ ให้ได้ส่องดูเนื้อถึงจะรู้ว่าท่าน
อะไร
จะยังไงครับดูครับ
ยิ้มอะไรยิ้มอะไร
ท่านมีอะไรซ่อนไว้อยู่ข้างในครับแค่กล้องสิบเอ็กนะครับเนี่ย
โอ้ ใส่ทำไม โอ้ ที่ผัก อะไร ไม่ต้องใส่อะไรหรอก
นี่ครับเนื้อเกสรดอกไม้ครับเนี่ย เนื้อท่านจะออกหนึกนุ่มครับ
โอ้ ใส่อะไร
ดูเสียงก่อนนะ
นะ
นี่ครับมีเส้นซ้อนครับผม มีพระกันสองข้างด้วยนะครับนี่เห็นพอลำไรครับ มีลำคอครับผม เนื้อท่านเนี่ย ผิวท่านยังตึงครับผมไม่เป็นขรุขระนะถ้าเป็นบกเป็นบ่อก็ต้องตึงครับ คล้ายเป็นเนื้อเดียวกันนะผม ไม่มีโซนออกว่าจะ ออกไปทางที่ว่า เป็นไม่ใช่เนื้อเดียวกันนะพูดง่ายๆครับ
นะ ไม่ทำ ไม่จริงเหรอ จริงคือ แกขาดตายแน่ถ้าไม่จริงมึงไม่แกขาดตายแน่มึงห้าได้แน่เลย อะไร ฮะ อะไร ว่าอะไรเยอะขนาดนั้น
พระไม่ขายนะครับพระไม่ขาย ยังไงเขาว่าตีเก๊ครับ
ไม่ได้
เก๊ก็เก๊ตามหมดตำรานะครับ เด็กปหนึ่งก็ดูออกครับผม
หรือก็พูด
เหมือนเขียนกอไก่นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมจะไม่เถียงหรอกดูไม่เป็นเขาตีเก๊คือว่าเก๊แหละ
ยังไงกันนะ อ้าว
มาถ้าสมัยนี้เทคโนโลยีมาอย่างเงี้ย มึงให้ตายผมก็ เถียงขึ้นแล้ววะ
ไปเหรอ
มา ผมดูด้านข้างกันนะครับ ว่าท่านจะมีเม็ดสีอะไรมั้ง ตามที่ ตำราเขาว่าไหม หรือจะให้แขวนให้ท่านโดนเหนือสามปีแล้วเพราะว่าเป็นพระแท้ครับ ไหนบอกว่าดูพิมพ์ก่อนนะ ผมว่าเซียนบางคนไม่มีพระสวยอย่างนี้หรอกครับ ได้ส่ง ปกติเห็นแต่พระไม่ค่อยสวยนะครับไม่ได้ว่าท่านหรอกครับแต่เอาพูดจริงครับผม ถ้าเป็นพระอ่าสวยๆก็ ขึ้นหนังสืออยู่กับพวกเสียกันหมดแล้วครับอันนี้เป็นพระที่ว่า ตกหล่นหรือว่าอยู่ตามหิ้งครับผมเนี่ย ถ้าคุณดูไม่เป็นก็แค่เศษหินเศษทรายครับอืมผมไม่ได้ดูถูกท่านนะครับก็เป็นเรื่องจริงครับ มันจะมีจำพวกอ่า พวกนึงนะครับมาตามหมู่บ้าน มันจะมาซื้อ พระตามคนแก่ เออเหมาเป็นแผงไงเป็นนั่นเลย มากุมาหลอกซื้อไงพอดีวันนั้นผมเห็นนะดีมันโดนปืนผมอะ มาพูดเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวหมอ ดูด้านหลังครับ นี่เขาเรียกว่าหลังกระดานครับนี่ ไม่อยากให้โดนเหงื่อเลยซ้ำนะครับนี่ แต่ ผมมีกล้องไลฟ์เพื่อนๆดูนะครับ รอยปีครับด้านข้างก็ต้องมีครับพระสมเด็จ เนี่ยผมใช้ภาพแบบเนื้อเปื่อยๆเหมือนของพวกเซียนนะเออ แท้เนื้อตรงนี้ แบบ นั่นหมดแล้วผมไม่เอา ชอบผ้าสวยครับ ต้องพระแท้ด้วยครับ ครับยังไงก็ที่พูดอะไรลงไปก็ ถูกหูใครอะไรไงไม่พอใจก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยว คลิปต่อไปก็เดี๋ยวอีกองหนึ่งมาเปรียบเทียบครับผมแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้เป็นกำลังใจให้ กับไลฟ์บะไอ้ไลฟ์พระบ้านๆครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ